เย
ใช่ หรือเราควรเลี้ยงไข้ต่อดีวะ
้ อุ้ย
ประมาณนั้นมันไม่มีอะไรแล้วครับ เพราะว่าผลเลือดมันปกติหมดแล้ว
นี่หายแล้ว
อันนี้ค่าตับค่าไตปกติหมดมีแค่ของเสียในเลือดสูงเนี่ยอย่ากินขนมเยอะไปหรือกินน้ำน้อยก่อนมานี่ผมไม่ซีเรียสนะมันตีดเดียวนะครับ อันนี้ก็คือแค่สมมติว่าถ้าเรารู้ว่าเรากินขนมเยอะโปรตีนเยอะเราก็ลดไอ้ตรงค่าตรงนั้นลง หรือถ้าเรากินน้ำน้อยก็กินน้ำให้เยอะขึ้น กลูโคสปกติแล้วค่าไตปกติแล้วนะครับพี่หารกันไม่เกินยี่สิบห้าปกตินะครับ อันนี้โปรตีนทั้งหมด A กับ G A กับ G ก็ปกติหารกันของเก่าพี่ได้ ศูนย์จุดหก เมื่อวันก่อน ตอนนี้เป็น ศูนย์จุดแปด แล้วนั่นคือมันกลับมาสู่ปกติแล้วครับ เอ แอล ที คือค่าตับ alkaline phos ตับกระดูกและถุงน้ำดีก็เคยสูงก็ปกติหมดแล้ว
เย
นะครับ ส่วนหน้าที่หนึ่งอันนี้ทุกอย่างปกติหมด
้
จริงๆจากของเก่าเนี่ยตัวนี้ก็บอกปกติแล้ว ทุกอย่างปกติแล้วแต่จะเห็นว่าค่า ซี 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 พวกนี้ที่บอกว่าการอักเสบที่เป็นลักษณะตรงนี้มันค่อนข้างอ่ารับได้จริงคือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บวกลบนิดหน่อยตอนนี้จุดศูนย์เจ็ดแล้ว แล้วก็นี่จุดศูนย์ห้าก็เหลือจุดศูนย์สองนี่คือหมายความว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผม แล้วก็ความเป็นเรื้อรังต่างๆพวกนี้ ศูนย์จุดหก คือถ้าก่อนนู้นจะค่อนข้างเยอะใช่ไหมพี่
หายแล้วครับ
แล้วก็ลดมาเหลือ ศูนย์จุดห้า ก็ถือว่าปกติแล้ว
ไมกี้หายแล้วครับ
เมโซกับใหม่ขึ้นแล้ว จุดศูนย์ห้า ก็เหลือ จุดศูนย์หนึ่ง แล้ว การอักเสบทุกอย่างไม่มีกลับมาเป็นโกลเด้นปกติ
อืม
แล้วก็เม็ดเลือดแดงก็หกล้านเหมือนเดิม ก็คือก็อยู่ประมาณนี้ของเขาอยู่แล้ว อัตราสร้างเลือดก็ปกติครับพี่ ทหารก็ สองจุดหก ต่อ ศูนย์จุดสามหนึ่ง ก็คือดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ขาดธาตุเหล็กแล้ว เพราะว่าของเก่าอย่าง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มันขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แสดงว่าเขาต้องกินข้าวได้นะครับงั้นพอเขากินข้าวได้หรือธาตุเหล็กมันกลับมาปุ๊บ
เย่
เอช พี ตัวนี้จาก ยี่สิบสาม มันขึ้นเป็น ยี่สิบห้า ครับ แล้วก็จาก ยี่สิบสี่ ตัวนี้ก็เหลือ ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมแหละไม่มีอะไร แต่ว่านี่คือหมายความว่าเราต้องการให้เอา
หายแล้ว
เอช พี ไปลบ อาร์ บี ซี พี แล้วก็ได้เป็นขาบวก ครับผมมันจะดี ถ้าลบแล้วเป็นขาลบอย่างเงี้ยแสดงว่ายังไม่พอ ครับ งงไหม
อะไรนะ
คือเราจะเอา เอช พี ตัวเนี้ยไปลบตัวเนี้ย อ่า อย่างของเก่ามันลบกันแล้วได้ลบ ศูนย์จุดเก้าแสดงว่าตัวเนี้ยยังมีการป่วยอยู่
ค่ะ
เออ แต่ว่าป่วยไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตัวเนี้ยมันลบกันแล้วเป็นขาบวก มันเลยดีขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หมายความว่า เอ๊ะ ตัวนี้ยี่สิบสี่ทำไมเหลือยี่สิบสาม มันแย่ลงหรอไม่ใช่ เราขอให้ตัวเนี้ยเอาไปลบตัวเนี้ย แล้วได้เป็นขาบวก มันจะดี
ครับอืม
ประมาณอย่างนั้นครับ อัตราสร้างเลือดปกติทุกอย่างไม่มีอะไร แล้วก็กราฟมันก็เป็นลักษณะวงรีหมดแล้วพี่ ไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็คือจบครับพี่
แข็งแรงแล้วเย้
ผมไม่ต้องทำอะไรก็อยู่ที่เจ้าของและ
ขอบคุณลุงทูครับ
กินอาหารและน้ำ
ต้องมา
ลดโปรตีนลงนิดนึง
ขอบคุณลุงทูครับ
ครับผม เอาใจ
โอ้
เออครับครับเออโอ้ดีใจใช่ไหมเฮียดีใจใช่ไหม
ครับผม เอาดีใจจริงเหรอเนี่ย
เออดีใจ ดีใจน้องหายแล้ว
<laughs>
<laughs>
พอเขาตบมือแล้วนี่เลยนะ
โอเค งั้นผมจบการรักษา
จบแล้วจบคอร์สแล้วเย่
งั้น งั้นมา